เพราะเขามองเราเป็นของตายยังไงก็ได้ ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเขาคิดว่าเราเป็นของตายนั่นแสดงว่าเขาเห็นว่าเราเนี่ยยังไงก็ไปจากเขาไม่ได้เอ๊ยยังไงเราก็รักเขามากเราไม่ไปไหนจากเขาหรอกเราไปจากเขาไม่ได้สุดท้ายเราก็ไปไม่รอดไม่ได้นะครับ เราจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองผมไปฟังคำพูดของครูเงาะเมื่อคืนนะครับครูเงาะบอกว่าวันนี้ต่อให้เทวดาองค์ไหนต่อให้คนวิเศษวิโสอย่างไรมาบอกให้เราเปลี่ยนแต่ถ้าจิตใจเราไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ไม่สามารถมีใครที่จะเปลี่ยนเราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนก่อนไม่เอาอ่ะฉันไม่ชอบฉันไม่อยากให้ใครมาคิดว่าฉันเป็นของตายฉันไม่อยากมาเป็นของตายให้ใครฉันมีคุณค่ามากพอที่จะเป็นคนเลือกไม่ใช่ผู้ถูกเลือกพอเราคิดแบบนี้เราจะมีจิตใจที่อยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองครับเราจะอยากแต่งตัวให้ดูดีขึ้นแต่งตัวให้ดูสวยขึ้นอาจจะอยากแต่งหน้าทุกวันอาจจะถ่ายรูปทุกวัน present ตัวเองลงโลกออนไลน์มันจะมีอารมณ์มีความรู้สึกอยากทำแบบนี้มากขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าก็ฉันรักเขาอ่ะเขามองอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกก็รักเขารักเขารักเขาสุดท้ายแล้วเราก็จะเป็นของตายถามว่าถ้าเขาเลิกกับมือที่3วันนี้เขาก็จะมีคนใหม่ไปเรื่อยอยู่ดีครับเพราะอะไรเพราะเรากลายเป็นของตายไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกว่าเรากำลังจะตกไปเป็นของตายของคนรักเราจะต้องลุกขึ้นมาประท้วงครับมันคือการต่อต้านในสิ่งที่คนทำผิดวันนี้เขานอกใจเราเขาไปมีคนอื่นเขาทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเราไม่ยอมเราก็ต้องลุกขึ้นมาต่อต้านต่อต้านด้วยการไม่ใช่ว่าไปด่าเขาไปตามเขาไปเล้าหรือเขาไปเซ้าซี้เขาไม่ใช่ต่อต้านในที่นี้คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับการทำให้ตัวเองดูดีดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้นแล้วก็ทำตัวให้พร้อมเดินออกจากชีวิตเขาทุกเมื่อให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราสวยขึ้นน่ะทำไมเราดูดีขึ้นน่ะทำไมเราไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะทำไมเราสนใจเขาน้อยลงอ่ะทำไมเราไม่วิ่งตามเขาเหมือนเดิมอ่ะพอเขารู้สึกแบบนั้นปุ๊บเขาจะฉุกคิดแล้วก็หันกลับมาแล้วก็มาสังเกตเรามากขึ้น เอ๊ะคุยกับใครไหมทำไมมันแต่งตัวทุกวันวะทำไมมันสวยขึ้นวะเขาจะเป็นแบบนั้นทันทีนั่นแหละครับแล้วเราจะสามารถเอาตรงนี้เอาคุณค่าที่มันเกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยไปต่อรองกับเขาได้ อยากกลับมาใช่ไหมเลิกกับมือที่3นะถ้าไม่เลิกกับมือที่3ฉันไปนะฉันไม่อยู่รอคุณแล้วนะความผูกพันที่มีด้วยกันมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีฉันไม่สนนะก็ในเมื่อคุณรักตัวเองอ่ะคุณไปเลือกที่จะไปมีคนอื่นฉันก็จะรักตัวเองเช่นกันเพราะฉะนั้นฉันพร้อมที่จะเดินออกจากชีวิตคุณเช่นกันแน่นอนครับเรามีทั้งความผูกพันมีทั้งความรักมีทั้งคำว่าครอบครัวถ้าเขาพอมีสติเขาจะหันกลับมายื้อความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้แต่ถ้าสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตทั้งหมดเราเคยทำเอาไว้เนี่ยเป็นการกระทำที่มันทำลายความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นการเหวี่ยงวีนเอาแต่ใจหรือทำนิสัยไม่ดีอ่ะที่เขาจนทนไม่ไหวแล้วมาอันนี้มันก็ต้องยอมรับว่าเขาอาจจะเดินจากไปเพราะเขาไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเพราะฉะนั้นนอกจากทำให้ตัวเองดูดีดูสวยแล้วเราจะต้องอุดรอยรั่วของตัวเองด้วยเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพแล้วยังต้องหันไปมองหาข้อบกพร่องของตัวเองด้วยแล้วก็แก้ไขมันจากตรงจุดนั้นอย่าคิดว่า เรารักกันมานานแล้วเขาเคยเห็นเราเป็นแบบนี้แล้วเขาก็รับได้มาโดยตลอดอาจารย์ก็เขารับหนูได้มาตลอด10 ปีแล้วอยู่ๆเขาจะมาบอกว่ารับไม่ได้ได้ไงก็หนูเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะ ความอดทนของคนมันมีขีดจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอนะครับ สำหรับใครที่อยากปรึกษาอยากได้รับคำแนะนำนะครับจะเป็นการได้รับคำแนะนำแบบตลอดชีวิตเลยนะครับไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรหลังจากนี้สมมติว่าได้คนรักกลับมาแล้วแล้วหลังจากนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นอีกหรืออะไรก็ตามนะครับสามารถที่จะปรึกษาได้ตลอดเลยนะครับมีค่าใช้จ่าย199 บาทนะครับสำหรับการรับพิธีการแล้วก็รับคำแนะนำนะครับก็ใครสนใจก็สามารถที่จะทักได้นะครับทักเข้าไปในไลน์ได้เลยนะ